ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะพี่บิทนะคะ ศุภกฤษฎ์ บุญสาตร์นะคะ Founder และ Owner นะคะของ Bitcast และก็ Bitspace เชิญค่ะ เป็นกรรมการของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าให้คนฟังในหลักคิดของผมนะครับว่า Bitspace เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Objective แรกเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันมี Bitspace อยู่ที่นี่นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งเลย อันที่สองก็คือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าหลาย ๆ คนเข้าใจว่า Bitspace มันเกี่ยวข้องกับ digital asset Bitcoin หรือคริปโตจริง ๆ แล้วผมแยกมันออกจากกันนะครับ แต่ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อันที่ 3 ผมอยากจะเชิญชวนคนที่มีความรู้นะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ เป็นคนที่มีความรู้ Deep Tech ในเชิงเทคโนโลยีก็ได้ เข้ามาร่วมกัน ใช้ Bitspace เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะให้ความรู้กับคนทั่วๆไปนะครับ ผมจะขอเล่า background ให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่า Bitspace เนี่ยที่มาที่ไปมันคืออะไรนะครับ ผมจะเจอคำถามทุกคนมาเจอทำไมมันต้องเป็น Bitspace Bitspace มันคืออะไรทำไมมันต้องเป็น Bitspace นะครับ อันนี้เป็นสไลด์ที่ผมต้องบอกว่ามันเป็นสไลด์ที่ผมได้อ่านเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ยก็รู้สึก Impact นะครับ คนทางขวามือของทุกคนเนี่ยเป็นคุณครูนะครับ ส่วนคนซ้ายเนี่ยเป็นนักเรียนที่หูหนวกแล้วก็ตาบอดนะครับ คนขวาชื่อ แอนเน่ซูลิแวนนะครับ คนนี้เนี่ยจริงๆเขาก็ตาบอดส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาได้รับเชื้อแบคทีเรียตอนสมัยเขาอายุ 5 ขวบนะครับ 8 ขวบเนี่ยเขาก็เข้าไปเรียนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคนตาบอดนะครับ ลูกศิษย์เขาชื่อเฮเลนนะครับ ปัญหาเขาคือว่าเฮเลนเนี่ยทั้งหูหนวกแล้วก็ตาบอด ตอนที่เฮเลนยังเล็กๆเนี่ยเขาเข้าไปเรียนกับแอนนาเนี่ยตอน 8 ขวบ ตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ย strict กับเรื่องการเรียนมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าเวลาที่เขา strict กับไอเนื้อหาของบทเรียนที่เขาได้เรียนมาในโรงเรียนคนตาบอดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ลูกศิษย์เขาเนี่ยเก่งขึ้นเลย กลับกันเนี่ยเขาปรับให้หลักสูตรเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่นักเรียนเนี่ยเขาต้องการ พัฒนาการของนักเรียนคนนี้เติบโตไปมาก ในประวัติของผมเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าในช่วงปี 2017 เนี่ยผมก่อตั้ง Bitcast หลักของผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมอยากจะแชร์ความรู้ที่ผมมีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับถึงมันจะมีอันน้อยนิดก็ตามแต่เราก็คิดว่าเราได้เรียนรู้ไปกับคนที่มาดูช่องเรานี่แหละนะครับช่วงปี 2020 ผมได้รับ invite นะครับเชิญไปเป็นนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิตอลตอนนั้นเนี่ยผมก็ถามว่าสมาคมเนี่ยมันมีไปทำอะไร เขาบอกว่าสมาคมเนี่ยมีไว้เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชน ภาครัฐ เอกชน ได้เข้าใจว่าตัวเทคโนโลยีนี้มันคืออะไร พอผมได้ฟัง Objective เขาเนี่ยมันก็ align กับสิ่งที่ผมทำผมจึงรับปากที่จะเป็นนายกสมาคมหลังจากนั้นเนี่ยก็คือปี
ตำแหน่ง ฐานะคน
2023 เนี่ยผมตั้ง Bitspace ขึ้น
ใช่เป็น Country CEO แต่ของ Fraser Property Thailand
มา เหตุผลเหมือน เดิมทุกอย่าง ผมอยากที่จะให้ชุมชนที่ผมอยู่รอบๆตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่รู้
ก็ดี จำกัด มหาช
เป็นคนที่มีความรู้เนี่ยอยู่ข้างๆตัวผมนะครับ
นเตาบรรยงอะค่ะ
พยายามจะ squeeze foundation ที่เป็น principle ที่เป็นหลักคิดที่อยู่ในหัวผมให้ทุกคนได้เข้าใจภายใน 4 คำนะครับ รู้ให้ถูกกาลนะครับ จริงๆ แล้วมันจะมาจากคำว่ารู้ให้รู้ถูกแล้วก็รู้กาลนะครับ รู้ให้เนี่ยคือตอนที่ผมได้มีโอกาสได้ไปเจออาจารย์คนหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าการให้จริงๆ มันจะประกอบไปด้วยปัจจัย 3 อย่าง ผู้ให้ผู้รับแล้วก็ medium หรือที่เรียกว่าเป็นปัจจัยนะฮะตอนที่ผมไปเรียนที่ Kellogg เนี่ยอาจารย์ที่ Kellogg บอกว่า you ต้องทำอะไรที่มัน impact อาจารย์พูดกับผมว่า you เราก็อ๋อหมายถึงเราใช่ไหมพอย้อนกลับไปเนี่ยผมเพิ่งมา flip side ได้จริง ๆ แล้วคำนี้ผมเคยได้ยินจากอาจารย์ที่ผมตอนผมบวชอาจารย์เขาบอกว่าบัณฑิตเนี่ยจะทำในสิ่งที่เป็นผลมากมีอานิสงส์มาก ผมเพิ่งมาเข้าใจวันนั้นนะเฮ้ยมันคือคำว่า impact นี่หว่า แต่ตอนนั้นน่ะตอนที่อาจารย์ผมบอกครับเขาบอกว่าบัณฑิตไงโทษนะกูไม่ใช่บัณฑิตไงกูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเค <laughs> คือก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่พอไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วทำไมเราเข้าใจว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่มันมี impact มาก เพราะนั้นวันนั้นที่ผมไปเรียน Design Your Life เนี่ยพี่ปุ้ยยังมาแอบดูผมว่าผมเนี่ยเลือกทำที่มัน Impact มาก แต่เราไม่ได้สนใจเรื่องของการเงินอะไรสักเท่าไหร่ อันนั้นมันเป็น foundation ที่ผมคิดว่าการให้ที่มีประโยชน์มากที่สุด คือการให้ความรู้ ความรู้เนี่ยทำให้คนเนี่ยแก้ที่เหตุได้ ไม่ได้ไปแก้ที่ผล ผลเนี่ยมันแก้ยาก แต่ถ้าเรามีความรู้เราจะแก้ที่เหตุได้นะครับ อันที่สองคือรู้ถูกฮะ เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่เราจะรู้ถูกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราจะรู้ถูกเนี่ยเรามักจะหาเหตุผลมาสนับสนุนว่าเราถูก อันนี้ bias มันจะประกบเร็วมากๆ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ เมื่อผมได้มีความรู้มากขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าผมจะเจอที่ผิดฮะ ไอ้ที่ผิดนั่นแหละมันยืนยันว่าผมได้ถูกแล้ว เมื่อไรก็ตามที่เราได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนเนี่ยมันคือรู้ที่ถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆ เมื่อเรามีความรู้เราจะหาที่ผิดของตัวเองได้ง่ายขึ้น เวลาเราเจอที่อาจารย์ที่เก่งๆ เราเจอคนที่เก่งๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเรียนรู้เองว่าเราผิดตรงไหน แต่มันจะมีคนมาบอกให้ว่า path ของมันนะมันควรจะเป็นอย่างที่สำคัญนะฮะรู้ถูกเนี่ยมันไม่ใช่อากาลิโกฮะถูกเนี่ยมันมีกาลเข้ามาเกี่ยวข้อง ถูกในปัจจัยเมื่ออดีตไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันจะนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วคำว่ากาลเนี่ยคนอาจจะหมายถึงเวลา แต่คำว่ากาลจริงๆเนี่ยมันคือกาละนะครับมันประกอบไปด้วย รู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ รู้คุณรู้โทษ รู้เขารู้เรา รู้ชุมชน รู้สังคม รู้ทุกอย่างเลย มันคือ circumstance มันคือสภาพแวดล้อมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้คือว่าถ้าเลยไปจากนี้ผมไม่มีปัญญาทำแบบนี้แล้ว รู้กาลของผมคือผมต้องทำตอนนี้แหละ แรงผมอาจจะไม่มี ปัจจัยผมอาจจะไม่ได้มีมากนะฮะ คือมีหลายคนบอกโอ้โหมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ อันนั้นเรื่องหนึ่งฮะ แต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่าต่อให้ผมอ่ะไม่มีเงินเงินหมดตูด ผมยังมีที่นอน เพราะมีพี่คนหนึ่งบอกว่าเขาจะให้ที่ของไอ้แตงกับผมนอน ยังไงผมก็มีที่นอนนะ ผมเลยไม่กลัว แม้จะหมดตูดก็หมดตูดไปนะครับ เพราะนั้นกาลจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผู้รับในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับรู้ข่าวสารหรือข้อมูลแบบเดิมอีกต่อไป อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมกระโดดเข้ามาทำนะครับ เล่าถึง Bitcast นิดหนึ่งนะครับ Bitcast เนี่ยตอนที่ผมเล่าให้ฟังในอดีตเนี่ยเกิดขึ้นตอนปี 2017 ผมก็ไลฟ์ผ่านช่องปกตินะครับYouTube Facebook อะไรพวกนี้เป็นออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลย expand channel นะครับเพิ่ม channel ขึ้นมานะครับให้มันสามารถที่จะเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ ก็คือมันจะมีเครื่องมืออันหนึ่งที่ผมจะทำเป็น Open Studio ที่ตรง Bitspace นะครับ แล้วก็จะมี Amphitheater ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการที่จะจัดอีเวนต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมาใช้แพลตฟอร์มนี้ก็จะมีเครื่องมือทั้งคู่เลยออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่มีความรู้แล้วยังไม่มีแพลตฟอร์ม คุณสามารถใช้ Bitspace กับ Bitcast พร้อมกันได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีออนไลน์ channel อยู่แล้ว ก็มาใช้เฉพาะ Bitspace ได้นะครับ ใน Bitspace เนี่ยผมดีไซน์ออกมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคือรังนกนะฮะ แต่จริงๆเป็นคือรังนกที่ผสมกับตัว Infinity Sign นะครับ ซึ่งมันจะหมายถึงตัวที่เป็น โลกของดิจิตอลที่มันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ผสมกันเนี่ยกลายเป็นตัวรังนกนะครับ แล้วมีนกอยู่ตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือนกฮูกที่เป็นสัญลักษณ์ของ Bitcast นั่นเองนะครับ ตระกูล <laughs> ที่ผมออกแบบมันคือนกทั้งหมดนะฮะ นกเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่บนอากาศได้ แล้วมันเหยียบบนพื้นได้นะครับ มันจะนำพาทุกคนเนี่ยเข้าไปสู่โลกดิจิตอลซึ่งจับต้องไม่ได้นะครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่านกเนี่ยไม่ค่อยมีคนเกลียดถึงจะมีคนไม่ค่อยชอบผมก็ตาม แต่ว่าเขาน่าจะไม่เกลียดนกฮูกมั้ง แล้วก็ผมเตรียมพร้อมสำหรับคอนเทนต์อื่นๆ ถ้าเกิดสิ่งที่ผมโฟกัสเนี่ยอาจจะมีถ้าใครมีความรู้เรื่องของตัว security นะครับ privacy นะครับ AI ML AR Metaverse เราเตรียม track ของทุกท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครจริงๆเนี่ยผมอ่ะอยากได้คนที่มีความรู้ที่ยังไม่ได้มีเครื่องมือนะ เพราะว่าผมอยากเป็นแพลตฟอร์มที่จะ enabler ให้กับคนเหล่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาเป็นช่องใหญ่แล้วเนี่ยเขามีของเขาอยู่แล้วนะครับเขาไม่ต้องพึ่งผมนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีของผมอยากให้มาร่วมงาน อยากให้มา ทำกันตรงนี้ฮะให้ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน impact กับโซเชียลนะครับ ใน role ของ Bitspace นะครับหลักๆ เลยจะมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือเราจะมี Open Studio บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีรายการ Line Up เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ อันที่ 2 ครับก็จะมี Amphitheater ตรงนี้นะครับ อันที่ 3 ครับเราจะทำเป็นลักษณะของออนไลน์ออฟไลน์ให้ ก็คือในลักษณะที่ทุกคนมาไลฟ์กันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ความรู้กันอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถที่จะโชว์ขึ้นไปออนไลน์ได้ด้วยนะครับ อันสุดท้ายครับ คือผมมองว่าที่เนี่ย location เนี่ยดีนะครับ เป็นอันหนึงที่อยู่ใจกลางเมือง การเดินทางสะดวก ถึงแม้ว่าวันนี้จะรถติดก็ตาม <laughs> ประโยชน์จริงๆ อันแรกเนี่ยก็คือ learning opportunity จริงๆ learning เนี่ยผมต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้หาความรู้ได้หมดอยู่แล้วล่ะนะแต่เพียงแต่ว่า อันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยการที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีตรงนี้มาก่อนเดินผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาดูเนี่ยก็อาจจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับ อันที่ 2 ครับ community building ฮะเราจะช่วย building community ให้กับคุณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ วันนี้ผมต้องการจะ recruit talent นะครับ ถ้าใครที่มี talent เชิญมาคุยกับเราได้นะครับ เราจะช่วยคุณทั้งในเรื่องของ Channel แล้วก็การบริหารจัดการ Community ให้ด้วยนะครับ อันสำคัญมากที่สุดเลยคือ Networking กับ Collaboration นะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเกิด Impact จริงๆเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันเกิด networking เนี่ยจริงๆผมมีไอเดียในหัวที่จะทำอีกหลายอย่างมากมายนะครับ การที่เรามีคนที่เรารู้ว่าคนนี้ทำอะไรได้เนี่ยมันสามารถที่ก่อให้เกิดโมเมนตัมแล้วขยับเขยื้อนทำในบางอย่างเนี่ยที่มันมี Impact กับสังคมได้นะครับ ในช่วงที่จะถึงนี้นะครับจริงๆวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เนี่ยมี event line up ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะเปิดที่ทาง Bitspace นะครับ ก็คือจะมีอันแรกจะเป็นเรื่องของ Bitcoin นะครับ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นเรื่องของ DeFi ว่ามันจะเป็นไปยังไงทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ AI นะครับ เรื่องของ regulation เรื่องของ tax ที่เป็นประเด็นนะครับ เรื่องของตัว gadget นะผมก็จะเริ่มเอา gadget เนี่ยมารีวิวที่ Open Space ฝั่งนี้นะครับ รายการที่ผมจะเริ่มมาทำที่ Bitspace อันแรกเลยจะเป็น Bit Talk Today นะครับ จะเป็นลักษณะของ Talk Show ที่จะทำให้มันสบายๆมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่ผมเนี่ยได้feedback จากคนฟังเนี่ยบอกโอ้พี่รายการพี่มันดีมาก ๆ เลย เวลาผมฟังพี่ก่อนนอนเนี่ยผมหลับสบายมากเลยมันกลายเป็นรายการที่ เอาไว้กล่อมให้คุณนอนอ่ะ คือไอ้ผมฟังแบบเนี้ยตอนแรกผมก็รู้สึก hurt นะ แต่ผมไปอ่านเคสของอาจารย์ที่เขาสอนคนตาบอดหูหนวกอะผมว่าเรื่องของผมนี่กระจอกไปเลย คือเราต้องปรับให้คอนเทนต์เนี่ยมันเข้ากับคนในยุคสมัยนะครับ แล้วพยายามคือคนที่เป็น mastery จริงๆเนี่ยเขาจะสามารถทำเรื่องยากๆให้มันเข้าใจง่าย ๆ แล้วมันทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าตามไปได้ไหลตามไปได้เพราะฉะนั้นในคอนเทนต์ของผมเนี่ยจะเริ่มทำอะไรที่มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่จะมีการแทรก อย่างน้อยเนี่ยเรามองเรารู้ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังเราจะ deliver ให้เขา อันนี้คือจุดที่ผมจะทำใน Bit Talk Today นะครับ ใน Line Up เนี่ยเราตั้งใจว่าจะมี 3 คนมาคุยกัน แล้วก็จะคุยกันเรื่องเทคโนโลยี business mindset principle ของการดำเนินชีวิตการทำธุรกิจ แล้วให้เขาเนี่ยได้ในเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยผมจะทำเรื่อง Bit Review ก็จะรีวิวพวก gadget พวกอะไรพวกนี้นะครับ ตามที่เป็นตัวตนของผมตั้งแต่ตอนที่ทำรีวิว Hardware Wallet มาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็จริงๆ ไม่ใช่เวทีของ Bitcast หรอก แต่ว่าอัปเดตนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้มาเล่าใน Bitspace นะครับ ก็คือ Bitcast นี่จะเรามี Bitcast Lab นะฮะ แล้วก็วันนี้partner ทั้งคู่ก็มานะครับ อันแรกเนี่ยเราจะทำตัว Hardware Wallet นะครับ ตอนนี้prototype เนี่ยเราเริ่มทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่ามันจะออกเมื่อไหร่ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วผมมองว่าในอนาคตเจ้าตัวนี้มันคือตัวที่จะเอาไว้ Identify ตัวเองในโลกของอินเทอร์เน็ตในยุคใหม่เนี่ยวิธีนี้เป็นวิธี identify ตัวเองที่ถูกที่สุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ สุดท้ายผมคิดว่ายังไงการยืนยันตัวตนมันจะต้องมารูปแบบนี้ มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วอันที่ 2 จะเป็นเรื่องของ Crypto Seed Phrase นะครับ เอาไว้สำหรับเก็บตัว seed ของ wallet นะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยหลาย ๆ คนมาแสดงความยินดีเนี่ยผมต้องบอกว่าจริง ๆ ผมรู้ตัวนะว่าลึกๆอ่ะผมยังไม่ได้สำเร็จนะ มันคือจุดเริ่มต้นที่ผมจะเหนื่อยโคตรๆแต่นั่นก็คือมันก็คือเป็นเรื่องที่ผมตัดสินใจแล้วนะ ผมไม่ได้กลัวในผลนะ แต่ว่าเหตุในปัจจุบันผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ อันนี้สำคัญมากๆ แต่สิ่งทั้งหมดมันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าผมไม่ได้มีครอบครัวที่สนับสนุนผมนะครับ วันนี้ภูกับพอเองเนี่ยก็มีโอกาสได้มานั่ง <laughs> นั่งอยู่ด้านหลังครับ เป็นลูกชายทั้งสองคนที่มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็จริงๆแฟนผมไม่มาเขาไม่ชอบออกสื่อแบบนี้นะครับ แต่เขาเป็นคนหนึ่งที่คอย shape ไอเดียผมตลอด คอย shape ความคิดผมตลอดนะฮะกลุ่มที่ 2 ต้องขออนุญาตขอบคุณ mentor นะครับ มันมีหลายอย่างที่เราเปลี่ยนไปเยอะมาก ขอบคุณพี่ๆ mentor นะครับ เราก้าวออกมาจากโซนที่เราสบาย อันนี้ก็เป็น <laughs> ขอข้ามเลยแล้วกัน <laughs> ที่ 3 ครับเพื่อนฮะเพื่อนใน iMed นะครับซี้สุดๆวุฒิกับก๊อฟนะครับ ตบซ้ายตบขวานะฮะพี่มันใช่พี่เหรอ เออ เมียกูก็พูดแบบมึงเลย <laughs> เพื่อนสาสินฮะเพื่อนที่ GC ครับ แล้วก็เพื่อนๆในวงการคริปโตนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายนะครับ เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทีม Bitcast และ Bitspace นะครับ ขอบคุณมากๆครับ คืออันหนึงที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว มันให้ดอกเบี้ยให้ผลให้กำไรมากกว่าการลงทุนในความรู้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ เพราะผมก็ลงทุนในความรู้ จริง ๆ แล้วทางเนี้ยมันก็เป็นทางแห่งความรู้ เราต้องการ talent มาสมัครกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอเสียงปรบมือจากทั้งเพื่อนครอบครัวและ Mentors นะคะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านให้กับพี่บิตนะคะ ศุภกฤษฎ์ บุญสาตร์พี่บิตอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะขออนุญาตเชิญผู้ที่มาร่วมเป็นเกียรตินะคะ ถ่ายภาพด้วยนะคะ นั่นคือแรงบันดาลใจ นั่นคือเป้าหมาย นั่นคือสิ่งที่เราจะได้พบใน Bitspace นะคะ แล้วก็ความตื่นเต้นนะคะ ที่จะได้มีพื้นที่แห่งความรู้ เพื่อให้ทุกท่านได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จหลังจากนี้นะคะ วันนี้อบอุ่นมาก ๆ นะคะสำหรับงาน Press Conference เปิดตัว Bitspace นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมงานนะคะ ถ่ายภาพด้วยนะคะ จะมี3 session นะคะ ในช่วงแรกนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ ประธานกรรมการบริหารของธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ให้เกียรติร่วมแสดงความยินดีและถ่ายภาพร่วมกันนะคะ กับพี่บิดนะคะ มอบดอกไม้แสดงความยินดีนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอเรียนเชิญคุณบรรยงอยู่เพื่อร่วมถ่ายภาพก่อนนะคะ เรียนเชิญคุณพันนีชัยกุลนะคะ ประธานกรรมการของ Noble Development จำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญค่ะ ร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ เรียนเชิญคุณธนพลสิริธนชัยนะคะ Country CEO ของ Frasers Property Thailand จำกัดมหาชนขอเรียนเชิญค่ะ ทั้ง 3 ท่านที่มีความสำคัญนะคะในชีวิตของพี่บิตนะคะศุภกฤษ บุญสาตร์ Founder ของ Bitcast และ Bitspace นะคะมาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ แล้วก็ร่วมถ่ายภาพเก็บบรรยากาศความประทับใจร่วมกันนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณทั้ง 3 ท่านค่ะ คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์นะคะ ประธานกรรมการบริหารของเกียรตินาคินภัทรนะคะ คุณพนีชัยกุลประธานกรรมการของ Noble Development จำกัดมหาชน และคุณธนพลสิริธนชัย Country CEO ของ Frasers Property Thailand จำกัดมหาชนนะคะ และในลำดับถัดไปนะคะ เพื่อนเพื่อน iMed Max นะคะ เป็น iMed Max Family เรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ครอบครัวยิ่งใหญ่และอบอุ่นมากๆนะคะ เรียนเชิญค่ะ มากับดอกไม้ช่อใหญ่นะคะสองช่อเลยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ iMed Max Family นะคะ ครอบครัวนี้ยิ่งใหญ่อบอุ่นมากๆนะคะระดับมันสมองของประเทศมารวมตัวกันนะคะ แล้วก็แต่ละท่านนะคะก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะ หวังว่าน่าจะมาช่วยเติมเต็มนะคะ พื้นที่แห่งการเรียนรู้นี้นะคะ ให้มีการก้าวไปข้างหน้าแล้วก็พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นหนึ่งในกำลังใจที่สำคัญนะคะ ในการสร้างสรรค์พื้นที่ของ Bitspace แห่งนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญวิทยากรทั้งสองท่านนะคะร่วมถ่ายภาพกับทางพี่บิดด้วยนะคะ แล้วก็เรียนเชิญบรรดา founder นะคะที่เป็น partner ของ Bitcast นะคะทั้งสองท่านนะคะ น้องขิงนะคะ พี่บิดบอกว่าขอเรียนเชิญน้องขิงขึ้นมาถ่ายภาพด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญน้องขิงนะคะ น้องขิงศิรภพนินบดีนะคะ co-founder ของ Bitcast นะคะหนึ่งในมันสมองสำคัญของ Bitcast แล้วก็คุณการนะคะ โอภาสจำรัดกิจ Senior Manager ของ Silicon Craft Technology นะคะ เป็น co-founder ของ Bitcast เช่นเดียวกันขอเรียนเชิญค่ะ เก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็ขอเสียงปรบมือให้กับการก้าวไปข้างหน้าของพื้นที่การเรียนรู้สำคัญนะคะ Bitspace นะคะ งานแถลงข่าว Press Conference ของ Bitspace เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของ Bitspace เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้มาแชร์ไอเดียนะคะ มาร่วมเรียนรู้ในพื้นที่นี้นะคะ แล้วก็ enjoy กับการเรียนรู้และก้าวเข้าไปสู่โลกแห่งอนาคตที่ท้าทาย และเต็มไปด้วยความหวังพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ